โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง โปรดักชั่นสตูดิโอ ยินดีนำเสนอ การประเมินโรงเรียนน่าดู การประเมินโรงเรียนน่าอยู่ ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษา ทำเนียบบุคลากรและการจัดการชั้นเรียน
นายอดุล ภูภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง
หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางอมรนาถ้ำพลอย หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายประริชาตินาถ้ำพลอย หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายชูชาติวิรพันธ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวบุญญนุชนาวิชัย เจ้าหน้าที่พัสดุ นางสาวกุสุมาบุตรโคตร คุณครูอัตราจ้าง นางสาวอรชรพันนขาม พนักงานบริการ นายไพฑูรย์อินทรสอน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นายมาโนชสิทธิธนากร การประเมินโรงเรียนน่าดู โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ด้านสภาพแวดล้อม หนึ่งจุดหนึ่ง รั้วรอบบริเวณโรงเรียนมีการตกแต่ง สะอาด เป็นระเบียบ แข็งแรง มั่นคง ปลอดภัย หนึ่งจุดสอง ป้ายชื่อโรงเรียน บริเวณประตูทางเข้า จุดต้อนรับ มีการประดับตกแต่งสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม หนึ่งจุดสาม ถนนทางเดิน ภายในบริเวณโรงเรียนสะอาด ปลอดภัย สวยงาม เป็นสัดส่วน เป็นระเบียบ หนึ่งจุดสี่ มีป้ายจราจร ป้ายบอกทิศทาง แผนผังอาคารเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ชัดเจน เป็นระเบียบสวยงาม หนึ่งจุดห้า สวนหย่อม กระถางต้นไม้ แปลงไม้ดอกไม้ประดับ ภายในบริเวณโรงเรียนเป็นสัดส่วน สะอาด ร่มรื่น สวยงาม หนึ่งจุดหก เสาธงมีความมั่นคง แข็งแรง ผืนธงมีความเหมาะสม และตกแต่งบริเวณสะอาดสวยงาม หนึ่งจุดเจ็ด สนามกีฬา สนามเด็กเล่น เป็นระเบียบ เป็นสัดส่วนสวยงาม และมีความปลอดภัย หนึ่งจุดแปด บริเวณภายในโดยรอบโรงเรียน มีการปลูกไม้ยืนต้นเป็นระเบียบ ร่มรื่น สวยงาม หนึ่งจุดเก้า มีที่จอดรถเป็นระเบียบ เป็นสัดส่วน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ เช่น แปลงพืชผักสวนครัว สวนพฤกษศาสตร์ บ่อปลา และอื่นๆ เป็นสัดส่วน เป็นระเบียบ สะอาด ด้านที่สอง ด้านอาคารเรียนและอาคารประกอบ สองจุดหนึ่ง อาคารเรียนสะอาด ประดับตกแต่งสวยงาม สองจุดสอง อาคารอเนกประสงค์ อาคารหอประชุม อาคารโรงฝึกงาน อาคารโรงอาหาร สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม สองจุดสาม อาคารห้องสมุด ห้องสมุดสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม สองจุดสี่ อาคารห้องน้ำห้องส้วม สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม สองจุดห้า จุดคัดกรองโควิด สิบเก้า สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม สองจุดหก จุดล้างมือป้องกันโควิด สิบเก้า สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม การประเมินโรงเรียนน่าอยู่ โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย หนึ่งจุดหนึ่ง แนวนโยบาย แผน คู่มือมาตรการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา
หนึ่งจุดสอง มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
หนึ่งจุดสาม ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง ประจำอาคารเรียนหรือหน้าชั้นเรียน หนึ่งจุดสี่ มีระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย หนึ่งจุดห้า จัดให้มีเวรยามควบคุม ดูแลนักเรียนประจำวัน หนึ่งจุดหก มีการกำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งนักเรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดระบบทางเดินเท้า ทางรถ จัดระบบป้ายเตือนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน หนึ่งจุดแปด จัดระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง เช่น ช่องทางหรือท่อระบายน้ำ หนึ่งจุดเก้า มีการกำหนดจุดรวมพลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่สอง ด้านสิ่งแวดล้อม สองจุดหนึ่ง มีระบบการจัดการขยะ สองจุดสอง จัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม สะอาด และเพียงพอ ทั้งอุปโภคและบริโภค สองจุดสาม ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงามอยู่เสมอ ด้านที่สาม ด้านอาคารสังคมและกัลยาณมิตร สามจุดหนึ่ง บุคลากรยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สามจุดสอง บุคลากรมีความสามัคคีในองค์กร ร่วมกิจกรรมด้วยความสมัครใจ สามจุดสาม บุคลากรมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตสาธารณะ สามจุดสี่ บุคลากรยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ตัดสินใจโดยใช้เหตุผล สามจุดห้า บุคลากรมีระเบียบวินัย สามจุดหก บุคลากรพูดจาไพเราะ สุภาพเรียบร้อย สามจุดเจ็ด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี สามจุดแปด ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีโรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง พัฒนาโรงเรียนโดยมุ่งหวังให้นักเรียน มีประโยชน์ มีความรู้ มีมาตรฐาน มีความปลอดภัย และมีความสุข
โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ